ใครจะไปคิดว่า Orphan เด็กนรก หนังสยองขวัญตั้งแต่ปี สองพันเก้า จะทำให้เราหลอนจนไม่กล้ารับเลี้ยงอุปการะเด็กจนถึงทุกวันนี้ ถ้าลองย้อนกลับไปพูดถึงหนังเรื่อง Orphan คือเรื่องราวที่คู่สามีภรรยา เคทและจอห์นผ่านชีวิตล้มเหลว ติดเหล้าจนทำให้เสียลูก ซึ่งทั้งสองคนได้รับอุปการะเด็กคนหนึ่งมา ด้วยความที่เป็นเด็กผู้หญิง หน้าตาน่ารัก น่าเอ็นดู ก็ยังมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ ตามหนังที่เราเคยดูกันนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเป็นภาพติดตาสำหรับหนังเรื่องนี้กันเหมือนกันเนาะ แต่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าที่เล่าไปมันคือเรื่องในหนัง แต่สิ่งที่กำลังจะเล่าต่อไปเนี้ย มันคือเรื่องจริง Ukrainian Orphan ฉันไม่ใช่เด็กนรก เรื่องราวก็มีอยู่ว่าคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่อาศัยอยู่ในรัฐอินเดียนาได้โดนดำเนินคดีข้อหาทอดทิ้งลูกเลี้ยง โดยทั้งคู่ให้การปฏิเสธ คริสตินและไมเคิล บาร์เน็ตได้อุปการะรับเลี้ยงเด็กเมื่อปี สองพันสิบ แต่แล้วในปี สองพันสิบสาม ทั้งคู่กลับทอดทิ้งเด็กหญิงเอาไว้เพียงลำพัง ให้อยู่ในแฟลตที่เมืองลาฟาแยต แล้วทั้งคู่ก็ย้ายไปอยู่แคนาดา จนทำให้มีการฟ้องร้องในคดีทอดทิ้งลูกเลี้ยงเกิดขึ้น ทั้งคริสตินและไมเคิลพยายามร้องต่อศาลว่า แท้จริงแล้วเด็กผู้หญิงที่เขารับมาอุปการะอายุที่แท้จริงคือ ยี่สิบสอง ปี ไม่ใช่ หก ปีแต่อย่างใด ซึ่งคดีกลับพลิกเหมือนหนังคนละม้วนเลยทีเดียว เพราะแท้จริงแล้วทั้งคู่ให้การว่าเขาทั้งสองคนต่างหากที่เป็นเหยื่อ
Attention. Michael and Christine Barnett are accused of changing their daughter's age, leaving her in a Lafayette apartment, and then moving to Canada. And today they were in a Tippecanoe County courtroom for the first time.
คริสตินและไมเคิล แบร์เน็ตได้รับอุปการะเลี้ยงเด็ก ชื่อว่านาตาเลียเกส ได้เกิดที่ยูเครน มีสูติบัตรยูเครน ลงวันเกิดวันที่ สี่ กันยายน สองพันสาม มีลักษณะทางกายภาพแคระแกรน สูงประมาณ สาม ฟุต และมีปัญหาในการมองเห็น ด้วยความสงสารในตัวนาตาเลีย ทั้งคริสตินและไมเคิลจึงได้รับมาอุปการะ รู้แต่เพียงว่าตัวนาตาเลียต้องการบ้านใหม่โดยด่วน หลังจากครอบครัวแรกที่รับเธอไปดูแล พากลับไปส่งกระทันหันโดยไม่ได้แจ้งเหตุผล ก่อนหน้าที่จะมีคดีฟ้องร้อง คริสตินเล่าต่อว่าเธอและไมเคิล ซึ่งขณะนั้นยังเป็นสามีของเธออยู่ หลังจากที่ได้รับเลี้ยงนาตาเลีย เธอและสามีก็เริ่มสังเกตได้ว่า แท้จริงแล้วนาตาเลียไม่ใช่เด็กหกขวบอย่างที่เข้าใจ เธอมีพฤติกรรมหลายอย่างที่มันดูแล้วไม่ใช่เด็กหกขวบ ในแง่ของความคิด คำพูด คำอ่าน หรือด้วยสำนวนที่เธอพูดออกไปอาจจะดูไม่ใช่เด็กเล็กแต่อย่างใด ฟันของเธอที่เริ่มขึ้นครบ หรือแม้แต่ในเรื่องของการแต่งตัว การคบเพื่อน การเลิกเล่นตุ๊กตา เธอไม่มีความอยากเล่นตุ๊กตาเหมือนเด็กคนอื่น นาตาเลียไม่ได้มีปัญหาการเดินอย่างที่เข้าใจในตอนแรก แต่วิ่งลงไปเล่นทะเลได้ และที่น่าตกใจ ครั้งแรกที่คริสตินอาบน้ำให้นาตาเลีย ก็ประหลาดใจเมื่อพบว่าร่างกายของเธอมีการบ่งบอกว่าไม่ใช่เด็ก และหนำซ้ำ คริสตินยังไปพบเสื้อผ้าเปื้อนเลือดของนาตาเลียที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในถังขยะ ซึ่งทำให้คิดว่าเธอมีประจำเดือนอีกด้วย เมื่อพวกเขาเริ่มสงสัยในตัวนาตาเลีย เขาก็ไม่รอช้ารีบพาตัวนาตาเลียไปพบแพทย์ เพื่อวินิจฉัยว่านาตาเลียเป็นอย่างไรกันแน่ เขาใช่เด็กหกขวบจริงหรือเปล่า
We were told in the medical paperwork that we had that she was six years old.
Natalia's behavior also became very
เมื่อนาตาเลียได้เข้าพบแพทย์ จากการตรวจพบของแพทย์ วินิจฉัยว่ามวลกระดูกของนาตาเลียมีอายุอย่างน้อย สิบสี่ ปีเลยทีเดียว ตั้งแต่นั้นมาการเลี้ยงดูเหมือนเด็กก็เปลี่ยนไป กลายเป็นเลี้ยงดูนาตาเลียแบบวัยรุ่น การแต่งตัวให้เป็นวัยรุ่นมากขึ้น แต่ด้วยความไม่พอใจของนาตาเลีย เมื่อความจริงถูกเปิดเผยนั้น พฤติกรรมต่างๆนานาก็เปลี่ยนไป ราวกับคนละคน นาตาเลียมีพฤติกรรมก้าวร้าวมีการต่อต้านอย่างรุนแรง และยิ่งไปกว่านั้นก็มีการข่มขู่ฆ่าคริสตินและไมเคิลอีกด้วย แต่นั่นไม่ใช่การขู่ฆ่าแต่อย่างใด นาตาเลียได้ลงมือวางยาแม่บุญธรรมของเธอ โดยการนำน้ำยาเช็ดกระจก ผสมลงไปในกาแฟของคริสติน แต่โชคกลับเข้าข้างคริสติน เพราะเธอดันไปเจอเอาเสียก่อน เมื่อคริสตินมาเห็น คริสตินก็ถามนาตาเลียกลับไปว่า นาตาเลีย เธอกำลังทำอะไรอยู่ และนาตาเลียก็ตอบกลับไปทันใดนั้นเองว่า ฉันกำลังวางยาพิษเธอ และมีอีกหลายต่อหลายครั้งที่นาตาเลียพยายามทำร้ายคริสติน และทำเรื่องน่ากลัวอยู่ตลอด การยืนเหนือพวกเขาในตอนกลางคืน ขู่จะแทงคนในบ้านขณะนอนหลับ คริสตินเล่าว่านาตาเลียพูดและวาดรูปที่แสดงให้เห็นว่าเธออยากฆ่าคนในครอบครัว จะเอาผ้าห่มมาห่อตัวเอาไว้ และเอาไปไว้ในสวนหลังบ้าน เธอชอบโผล่มาตอนกลางดึก พวกเราหลับไม่ได้ ต้องซ่อนของมีคมทุกชิ้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไมเคิลและคริสตินมองว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเล่นๆแล้ว แต่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเป็นความตายของชีวิตพวกเขา เกี่ยวกับครอบครัวของเขา เขาต้องรีบจัดการปัญหานี้โดยด่วน เขารีบนำตัวนาตาเลียไปส่งที่โรงพยาบาลจิตเวชเพื่อให้แพทย์ทำการวินิจฉัยสภาพจิตใจของเธอ ในระหว่างการรักษา นาตาเลียยอมรับกับแพทย์ในปี สองพันสิบสอง ว่าแท้จริงแล้วเธอมีอายุมากกว่าที่อ้างมา ตอนเนี้ย ฉันอายุ สิบแปด ปีนะ แล้วเธอก็ยืนยันเจตนาว่าต้องการฆ่าพ่อแม่ที่อุปการะเธอด้วย ซึ่งแพทย์ก็ทำการลงผลการวินิจฉัยว่านาตาเลียได้ใช้ประโยชน์จากภาพลักษณ์ที่ดูอ่อนกว่าวัยในการหาเลี้ยงชีพด้วยการหลอกลวงเหยื่อที่ดูมีเจตนาดีต่อเธอเรื่อยมา คริสตินและสามีของเธอนำเอกสารทางการแพทย์นี้ไปยื่นกับศาลแห่งมลรัฐแมเรียนในเดือนมิถุนายน สองพันสิบสอง เพื่อให้ศาลรับพิจารณายืนยันสถานะว่าเธอเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่เด็กอีกต่อไป เธอไม่ใช่เด็กหกขวบ เพื่อคริสตินจะได้ส่งเธอเข้ารับการบำบัดจิตใจตามสถานะของผู้ใหญ่คนหนึ่ง ไม่เพียงแค่นั้น คริสตินยังได้ดำเนินการขอเลขทะเบียนประกันสังคมให้กับนาตาเลียอีกด้วย เพื่อให้เธอได้สิทธิ์รับสแตมป์แลกอาหารตามสวัสดิการของรัฐ และก็มีบัตรประชาชนอีกด้วย แต่แล้วพอมาฟังกันแบบนี้ก็ดูเหมือนเรื่องจบง่ายไม่ได้มีอะไรถูกไหมคะ แต่ไม่นานนาตาเลียก็ได้ถูกปล่อยตัวจากสถาบันจิตเวชในเดือนสิงหาคม แต่อยู่ภายใต้การควบคุมของสาธารณสุขของรัฐ ก่อนที่ผู้ป่วยที่ถูกรักษาในสถาบันจิตเวชจะต้องได้รับการยืนยันจากสถาบันก่อนว่าปลอดภัยต่อสังคมแล้ว ถึงเธอจะถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว คริสตินก็ไม่มีความประสงค์ที่จะนำเธอกลับมาเลี้ยงดูอีกแล้ว และเธอเองก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเธอด้วย เธอเองก็มีลูกแท้ๆ ชื่อว่าเจคอบ ซึ่งเป็นเด็กออทิสติก มีความอัจฉริยะทางด้านฟิสิกส์ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ได้เข้าเรียนใน The Perimeter Institute for Theoretical Physics ในเมืองวอเตอร์ลู รัฐออนทาริโอ ประเทศแคนาดา คริสตินได้ย้ายนาตาเลียไปอยู่ในแฟลตเมืองลาฟาแยต เธอได้จ่ายค่าเช่าให้กับนาตาเลียล่วงหน้าเป็นเวลาหนึ่งปี ถึงแม้เธอจะให้นาตาเลียไปอยู่ตามลำพังก็จริง แต่เธอก็ยังพานาตาเลียไปสมัครเข้าเรียน แต่แล้วนาตาเลียก็หยุดเรียนไปเฉยๆ แถมยังถูกไล่ออกจากแฟลตในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบสี่ อีกด้วย หลังจากนั้นคริสตินก็ไม่สามารถติดต่อนาตาเลียได้อีกเลย ขอเล่าย้อนอีกนิดนึงว่าด้วยอาการป่วยทางจิตเวชแล้ว ถึงแม้ว่ารัฐจะบอกว่าคุณสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้แล้วนะ แต่ในตัวของนาตาเลียเองยังคงต้องกินยาเพื่อระงับอาการประสาทอีกด้วย คริสตินกังวลว่านาตาเลียจะหยุดทานยาที่ช่วยระงับอาการทางประสาท เธอกังวลว่าตัวนาตาเลียจะออกมาต้มตุ๋นคนอื่นๆ ที่มีในลักษณะเดียวกันกับเธอ ออกมาต้มตุ๋นว่าแท้จริงแล้ว เธอคือเด็กหกขวบ คริสตินพยายามยื่นร้องต่อศาลเพื่อขอสิทธิ์เป็นผู้ปกครองของนาตาเลีย เพราะถ้าว่าด้วยอายุจริงๆของนาตาเลียแล้ว คริสตินไม่สามารถทำได้ เนื่องจากนาตาเลียยืนยันต่อศาลว่า ฉันอายุ ยี่สิบสอง ปี ฉันถือว่าฉันเป็นผู้บรรลุนิติภาวะแล้ว และขอปฏิเสธคำร้องนั้น แต่แล้วคริสตินและไมเคิลกลับตกเป็นผู้ต้องหาในคดีทอดทิ้งผู้อยู่ในอุปการะ ทั้งๆที่ศาลเองก็รับรองผลการยืนยันอายุนาตาเลียไปแล้วเมื่อปี สองพันสิบหก ตำรวจรัฐอินเดียนากล่าวว่านาตาเลียถูกทิ้งผจญชีวิตโดยลำพังถึง สาม ปี ทั้งที่มีภาวะแคระ เธอสูงแค่ร้อยเซนติเมตรเท่านั้น และยังมีปัญหาในการเดิน ในขณะนี้ก็ไม่มีผลสรุปของคดีที่เกิดขึ้น แต่ก็ว่าไปแล้ว อย่างที่เล่าตั้งแต่ตอนต้น เรื่องราวของนาตาเลียและครอบครัวคริสติน บาร์เนส ก็มีความคล้ายคลึงกับพล็อตเรื่องสยองขวัญในปี สองพันเก้า เรื่อง Orphan นั่นเอง ที่เด็กสาวพยายามฆ่าครอบครัวหลังถูกเปิดโปงอายุจริง เหมือนในคดีนั่นเอง และในขณะนี้ก็ยังไม่มีผลสรุปของคดีนี้ ว่าแท้จริงแล้วความจริงเป็นอย่างไร นาตาเลียได้หลอกลวงครอบครัวหรือไม่ หรือคริสตินเองที่เข้าใจผิดไปเอง ไม่ว่าฟังยังไงยังไง มันก็รู้สึกว่าคลับคล้ายคลับคากันหนังเรื่องที่เราเคยดูเหมือนที่เล่าไปตอนต้น เพราะในตัวพล็อตเรื่องนั้น ทุกอย่างมันเลวร้ายลง เมื่อครอบครัวได้รู้ความจริงว่า แท้จริงแล้วนั่นไม่ใช่อายุจริงของเธอนั่นเอง เหมือนกับในคดีนี้ แต่ล่าสุดในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา นาตาเลียเกสแบร์เนตได้ออกมาเล่าเหตุการณ์ในมุมมองของตัวเองผ่านรายการของดอกเตอร์ฟิล โดยนาตาเลียเล่าว่ามันไม่เป็นความจริง หนูอยากให้ทุกคนฟังเรื่องราวฝั่งหนูบ้าง
Them that you lied about your age and came over here and terrorized them.
It's not true at all.
และเธอเองก็พาผู้ปกครองคนใหม่มีชื่อว่า ซินเทีย แมนส์ เธอยืนยันว่าไม่เคยเห็นประจำเดือนของนาตาเลียเลยสักครั้งตั้งแต่รับเลี้ยงมา แถมยังมีข้อมูลมายืนยันโดยแม่แท้ๆของเธอที่เป็นชาวยูเครนที่ชื่อว่าแอนนา ได้ให้กำเนิดนาตาเลียในปี สองพันสาม จริง แต่ด้วยเหตุการณ์หรือด้วยสถานะทางครอบครัวที่มีปัญหาอยู่ในขณะนั้น ทำให้เธอต้องหาครอบครัวใหม่ให้กับนาตาเลีย ก่อนที่จะถูกไมเคิล คริสติน บาร์เนตรับไปเลี้ยงในปี สองพันสิบ และเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นตามข่าว และเธอได้ยืนยันว่าเธอไม่ใช่อายุ สามสิบสาม แต่ อย่างใด
Person you brought in the house like that.
You say you're sixteen. Are you a thirty-three-year-old scam artist?
No. No. <laughs> No, I promise you I'm not.
ถึงแม้คดียังไม่ จบแต่ก็ทำให้ใครหลายๆคนมีความกังวลในการอุปการะเลี้ยงเด็ก
But you, you understand.
จริงไหมล่ะคะ และเนี่ยก็จบไปแล้วสำหรับคดี Ukrainian Orphan ฉันไม่ใช่เด็กนรก ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคอมเมนต์หรืออยากจะแนะนำให้ปรับปรุงแก้ไขส่วนไหน สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ สาม อย่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ